คุณป้าซื้อว่าหยังจ้ะนี่ซื้อว่าอีนามสก,กุลกะดีดวงพนันบ้านโคกคำเรียนตมบุงยินอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนี่ไะอันแพร่อันนี้มันเกลจ้างยังจ้ะนี่ป้าก็เป็นเบาหวานเนาะทีแ่แรกก็ได้เป็นเบาหวานแล้วมันเป็นตุ่มขึ้นเป็นตุ่มซุกซุกแล้วแตกแล้วเป็นไปเลื่อยเรือนเดี่ยลามใบตุ่มนั้นตุ่มนี้เท่าเดียวนี่เล้เดียวนี่นะเป็นมาได้จ็กเดือนอาจารย์เป็นมาได้ส่อมเดือนละ บ้านนี้คุณป้าเอาอย่าอยังจะมาทาเนต้นตัวนี่เดีย่ยวนี้บอกจะอันเคดีถึงกินถึงทาเดี่ยวนี้ป้านะลองพึ่งนี่ละกินได้จักมือแล้วจ้ะนี่ถ่าก็กินได้ช่องมือเลยคิดว่ามันมีความรู้สึกแปล,แลว่าจะกินแล้วได้ช่องมือคิดว่าเป็นอะไรกก็รู้สึกว่าคือจังแห้งเข้าไปยุ่นตามไปเลยๆยันจะตัดอยู่เด้อมือนี่ต่อกับวจะแลบไปมอม่งไม่ได้ไปห้าเพื่อนล้วเอาอยัางให้แน่จะมอนที่ช่อง เอาอันนี่แลนี่เอาครีมเอาครีมนี่แลมาให้ทานเนี่ยครีมอันนี้เบ้เพนันทานาะครีมอันนี้แลนี่กระปุกอันนี้แลนี่มาทาบาทาแล้วมันแดงขึ้นไปเรอยๆก็เลยยาทาบ้านนี่ยาทากลกลับมาใช้ยาอันนี้แลนี่เคดีนี่แหละถึงกินถึงทานนี่เลยนี่ยังได้ดีขึ้นนี่ คันแม่นว่าบ่ได้ยาตัวนี้นี่ป๋าคือว่าสิเป็นอะไรจ้ะบ่ได้ยาตัวนี้ตนันยานได้ตัดพุ่นแลอยู่ไกลกันยงดีอือดีใจนเบิ่งก็ว่าไ้ตัดได้เนาะมันเปื่อยออกคักเนาะบัดนี้แล้วมากิดอันนี้แล้วแห้ง